หลายวัน
อยู่ที่นี่ก็ร่าเริงดีเพื่อนๆก็เยอะ เป็นคนอารมณ์ดีผู้ชายชอบจีบเยอะ ทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมี เจ็ดสิบห้า คนก็ชอบเราไปแล้ว เจ็ดสิบสาม คุณแม่คุณพ่อไม่ได้หนักใจนะมาเรียนที่นี่ คุณพ่อคุณแม่ไว้ใจ ถามว่าเรียนเก่งไหมคือ คุณแม่บอกว่าไม่ต้องตั้งใจเรียนให้เรียนดีขนาดนั้นก็ได้ เอาแค่จบ ไม่ต้องคิดว่าต้องทำงาน หาผัวรวยให้เขาเลี้ยง
จะขอแข่งกับความอ้างว้าง สาวรามสยามใจชูไม่กลัวไม่ถอย สาว
บีบีมาอีกแล้วค่ะ เออว่าไงโอ้ยโทรมาบ่อยจังเลยทำงานอยู่
สาวรามคนนี้ รู้ดียังมีคนคอย พ่อแม่รอหน่อย เหนื่อยไหมทำให้ผิดหวัง
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามมดและรายการภาษาพลาซ่า และช่วงนี้เลยทางภาษาที่จะพาทุกคนไปทราบ กับภาษาให้ออกมาได้ วันนี้สิคะ มาดามมดมีศัพท์ซ่ามาแรงมาฝากแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งคำคำนั้นคือคำว่า ไอ้ หนูเป็นเชย เชย ย่อมาจากกระเทย ซึ่งก็หมายถึงผู้ชายที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศไปเป็นผู้หญิง แต่เราจะไม่เรียกกระเทยนะคะ เราจะเรียกว่า หนูเป็นเชย เพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เราไปชมสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ สมมุตินะคะว่าดิฉันเป็นกระเทยค่ะ แล้วก็กำลังจะบอกความจริงกับคุณแม่ค่ะ แม่ฮะ ผมมีอะไรจะบอกค่ะแม่ โอ้ยจะสบายหรือเปล่าเฮ้ยเสียงดูไม่ค่อยสบายนะ แม่ หันมาฟังได้แล้ว คือหนูมีเรื่องจะบอก คือว่าคือว่า ไอ้ หนูเป็นเชย เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคำว่าเชย มาจากคำเต็มว่ากระเทย ซึ่งหมายถึงผู้ชายที่มีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศเป็นผู้หญิง แต่ศัพท์ซ่ามาแรงของเราจะใช้คำว่า หนูเป็นเชยสำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดแล้วค่ะ แล้วพบกับมาดามมดได้อีก ได้อีก ได้อีก ในวันพรุ่งนี้ทาง Play Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากฝากดวงใจ ผ่านน้ำสายลมบางเบา ล่องลอยไปถึงบ้านไกล บอกกล่าวสำคัญคิดถึง